สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดสายไหมและชัด BKL วันนี้ที่หลังจากที่เราหยุดปีใหม่มาแลวครับวันนี้ก็เข้าโหมดกลับมาทำงานเข้าโหมดกลับมาทำงานแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ให้ร่ำให้รวยให้ได้โชคให้ลาบให้ครอบครัวมีความสุขเ่ยสำคัญที่สุดนะครับเราอย่าเอาเอาแบบสิ่งรอบข้างหรือตัวเราเองเราต้องบูดมองมอง,มองส่วนรวมนะครับบางทีก็ดูข่าววันนี้ดูข่าวไอ้คดีของแบงก์เลสเตอร ก็น้องเขาก็เผาไปนะครับตัวนี้เผาไปก็ยายก็ไปอยู่กับลูกเขยที่อุดรอ,อุดรหรือบนเนี่นะครับมันอู่อูเหมือนกันมันจําไม่ค่อยได้ก็ก่อนที่จะไปก็ยายกับแม่เขาแย่งรูป <laughs> มี <laughs> แฟนคลับเอารูปมให้สอง สองรูปแม่จะเอาหมดเลยแต่ยายไม่ยอมก็ให้แบ่งกันไปคนละรูปเลยครับยายแกก็ไม่อยู่ที่ใส่ไหมนะ่ะแกบอกว่าจะเ,เอาเอาบ้านให้ให้คนเช่าก็ดูข่าวก็เห็นแม่ทำคดีไว้ที่ไปทีผัวน้องโบสนะครับ ที่อวกอวกใส่หัวแบงก์เลตเตอร์ลูกของแกเมันก็เหมือนว่าถ,ถ้าเขาเป็นเขาทำกับเรายังไงไงแต่เราไปทำกับเขาอย่างนั้นมันก็เหมือนก็เรากับเขามันไม่ต่างอะไรเลย,น,ยน,เนี่ใส่กันจริงๆผมก็ไม่รู้าทำไมยายก็ไม่อยากอยู่ด้วยนะยายถึงอยากไปอยู่ที่ต่างจังหวัด กับลูกเขยทั้งที่ลูกเขยก็ไม่ใช่ลูกของตัวเองแท้ๆนะครับเพียงแค่ว่าเคยเป็นผัวของของลูกสาวมาก่อนซึ่งม,มีมีอาไปอยู่ด้วยครับอาอาของแบงค์ไปอยู่ดูแลย่ายายด้วยเรื่องตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มีคนนู้นคนนี้ให้ให้เงินเป็นรายเดือนให้ให้ให้ย่ามาให้ย่าทุกเดือนจนกว่าจะตายนะ ให้เงินก็ให้เงินอามาด้วยค่าเฝ้าเฝ้าดูแลย่าทุกเดือนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแม่ได้อะไรหรือเปล่านะครับแ,แรกเห็นงานศพเห็นก็เห็นเห็นเขาก็มีคนเขายัดซองให้เหนะ็นแต่ไม่รู้ย่าเยอะอะไรรู้ปะ่ะ การจอมพลังกลุ่มหัวเลยแม่มีคดีแล้วเห็นด่าโซเชียลเลยฮะคนที่คอมเมนต์ในโซเชียลคอมเมนต์มเมนต์ด่าแม่ส่วนมากด่าแม่นั้นไม่รู้ว่าจะจะอยู่ได้แบบแล้วก็ยิ่งทำงานองรอปภยิ่งคุณเปิดหน้าอย่างนี้ด้วยแล้วคุณแล้วก็คุณนีใส่คุณเป็นอย่างนี้ด้วย อีใส่คล้ายๆไอ้นี่เลยฮะแม่ของน้องอะไรที่เป็นดาราอะไระแปลงๆอะไรทุกอย่าง,งที่เป็นอริคุณอัาชยะ,ะที่อยู่ตรงข้ามก็มีทนายเดชาที่เป็นบอกเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเนเพื่อนกับแม่เขาคนนั้นแหละครับตอนนี้ก็ หน้าหนาวนะให้ดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าผมนี่เป็นคนแพ้อากาศแพ้อากาศร้อนแปลกนะพอแพ้อากาศร้อนนี่จะจะเอาถอดเสื้ออย่างเดียวพู่งง่ายถอดเสื้ออย่างเดียวนะไม่ค่อยสนใจอากาศหนาวไม่ค่อยสนใจไข้ไข้หวัดอะไรแนตะ่มันก็เป็นอยู่นะแต่ได้ว่า ผมเป็นคนถ้าเกิดร้อนมากๆมันจะขึ้นแบบปื้นแดงฮที่หลังเมอนแพ้มันเกิดไอ้พวกนี้มันเกิดมาจากเนื้อสัตว์นะฮะพวกไขมันที่เรากินมากกินแป้งกินน้ําตาลกินอะไรที่มันทําให้อ้วนอะเวลาเหงื่อมันออกนิดนึงหรือว่าเอาครีมอะไรมาทาร่างกายเหน่อยหนะหน่อยมันก็ขึ้นแล้วมันแพ้ แต่ถ้าโดนความเย็นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแต่ถ้าว่าอากาศร้อนๆเนี่ยอยู่ดีเหงื่อออกนี่จะขึ้นเลยเพราะงั้นให้เลิกกินเนี่ยใครที่เป็นเป็นโรคผิวหนังนะครับหันมากินของที่มีประโยชน์กินผักกินผลไม้มั่งแล้วกินเนื้อปลาเนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึอกอะไรที่มัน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 ไม่มีไขมันอยู่ในเนื้อสังเกตเนื้อเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อ ไก่ในเวลาเราเอาไปต้มเห็นว่าฟองมันจะขึ้นนะอันนั้อันนั้นมันเป็นฟองไขมันเราจะตักทิ้งไปข่าวเคยก็ข่าวของทนายต้ามันก็นเงียบเลยตั้งแต่สอจอสอจโอต้งถูกยิงตายนะ ข่าวก็เริ่มกบเลยกบเรื่องทนายตั้มแล้วก็ยิ่งยิ่งยิ่งแบงค์เวสเตอร์มาก็ยิ่งกบไปเลยตอนนี้ก็ไม่ได้ข่าวอะไรเลยสอจอตั้มนี่ก็ข่าวก็เงียบเลยตอนนี้ก็ดำเนินคดีนะครับน่าจะตำรวจก็ติดตามข้อมูลหาข้อมูลอยู่นะครับดำเนินคดีโก โกธรก็ยังอยู่ในคุกอยู่นะ้วยังไม่ได้ไประกันตัวคดีสจต้องโทธรโทธรพ่อลูกก็ต้องว่ากันไปคลับลูกเลี้ยงกับพ่อประทะกันแล้ก็คดีแบงค์เลเตอร์นี่ก็ มันเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนทำที่ท,ท,ทำคอนเทนต์นะแกล้งคนที่อ่อนแอกว่าพูดง่ายๆคนที่แบบเราพูดตรงๆว่าคนที่เขาไม่เต็มองค์ประกอบนะครับไม่สมประกอบบาพูดง่ายๆครับเด็กกําลังหาเงินอย่างงี้แล้วเรามาแกล้งอย่างนี้ครับเราเป็นผู้ใหญ่กว่ามันต้องเตือนเด็กมาตบหัวมาถีบมาลุมเตะลุ่มต่อย แก่โน่นอันนี้ให้กินเงนี้ยก็เหมือนเราไม่ใช่คนนะฮะคนพวกนี้นะครับถ้าเกิดเขาได้ทาอย่างงี้เขาไม่ได้รักเราหรอกครับเขาแค่เอาความสนุกความหาตอนเป็นเด็กผมก็เคยเห็นนะเห็นคนเงนี้ยแกล้งเด็กพวกพวกพวกอย่างเงี้ยครับพวกออคิติกเนี่ยมันสนุกมันแต่ว่าเขาทําอะไรเราไม่ได้ไงี้ เด็กพวกนี้เวลาเขาเด็กเด็กพวกนี้เวลาโมโหเขาก็จะระบายทีเดียวบายทีเดียวก็เงียบเงียบเงียบไปเสร็จแล้วพอวันอื่ก็ถูกแกล้งเหมือนเดิมนี่แหละครับเป็นูท่าหอนนะคอนเทนต์ขยะขยะพวกนี้มันทําให้คนตายได้มันเล่นแต่ละอย่างเลยนะไอ้เบิร์ดอย่างเงี้ยมันเล่นแต่ละอย่างเนี่ยผมเห็นนะผมเคยดูคลิปมันอยู่ขับรถอยู่ดีแม่งลงคลองลงคูลงอะไรเนี่ ล้มควม่ำระเนแล้วหน้าเข้าปมเข้าป่าไปเนี่ยมันก็เสี่ยงนะตอนที่มึงล้มอะ่ะมึงล้มหัวไปฟาดหินฟาดปูนฟาดอะไรขึ้มาแข็งแข็งถึงกระตายนะหรือล้มไปเจอเหล็กแหลมๆหลมเงี้ยเออผมดูแล้วมันบางทีมันล้มลมันมันเหมือนไม่ได้เตรียมฮะล้มเข้าป่าล้มเข้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนมันเตรียมเตรียมไว้ก่อนนะไอ้ตรงนั้นมันจะเรียบเลยมันจะเรียบมันมันจะไปดูเลยว่ามีเหล็กมีหินมีปูนมีอะไรที่อันตรายเปล่าแต่ว่าเวลาอยู่ในป่ามันมียังมีต้นตมลึงเถาวันอะไรเหมือนเดิมยังลกๆอยู่อ่ะนี่ก็ติดคุกแล้วคดีไอ้นี่ที่เอาคลิปแบงค์ถูกแกล้ง อาจารย์เนะี่ยแก้ผ้างส่วนเอมก็เอมที่ให้ให้ให้กินเหล้านะก็เยียวยาอยู่เยียวยาให้ย,ยาอยู่ก็เห็นว่าจะสร้างบ้านให้ยายที่ต่างจังหวัดที่อยู่บ้านของลูกเขยนะมันต้องเยียวยาครับถ้ามันมีเยียวยามันก็ลดโทษไม่ได้ไอ้นี่เขาเยียวยาไงคนระับเขาก็เขาก็เลยประกันตัวได้ มันไม่เหมือนไอ้เบิร์ดไงเบิร์ดมันไม่ได้ทำอะไรจะบอกจะจะบวชให้แบงก์ก็ไม่ได้บวชไอ้โดนจับสิวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ใครทางานก็เราก็ทำนะครับให้นึกถึงคนข้างหลังแนะครอบครัวก่อนนะครับทํางานเท่านั้นครับที่จะทำให้เราไม่อดตายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสัครกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากช่องชัดใส่ไหมและ ช่องชัด BKL เืลยนะครับ let's go ขอบคุณครับ